สวัสดีครับ แฮ็กบ่าวดอยครับผม วันนี้ทอดกล้วยพี่น้อง พ่อกับแม่ฝากให้ครับเครือหนึ่งครับ ย่ามันสุกเลยกินมาทันครับเลยทอดลองมึงถ้าคือกินได้บ่ได้พี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันครับ เอาปอกซอยพ่อแม่นี่อ่ะ
ออกบ่ อยู่หลังกล่องอะ
ลูกสาวตั้งกล้องไงครับ
บ๊ายบาย
อายกล้องอายกล้อง หาเบิ่งกันพี่น้องกินได้บ่ได้ ในบ้านบ่เฮ็ดดอกพี่น้อง
ขี้คร้าน
บ่แม่น ฟันฟันบ่เป็นพี่น้องมีดสองคมเนี่ย นี่แบบเนี้ยประจับบ่เป็นขายซ้ายพี่น้องผมเลยได้เฮ็ดเองแต่ว่าทอดนี่ ย่านให้แม่บ้านทอดให้ครับ ย่านมันใหม่พี่น้อง เดี๋ยวถาเบิ่งกันเด้อกินได้บ่ได้พี่น้อง ว่างๆก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพี่น้อง สิได้กล้วยเนาะครับมันสุกหลายก็กินนำบ่ทันพี่น้อง ลองทอดเบิ่งเที่ยมันกินได้ ซื้อเขากินคือแซ่บแท้เนาะ เขาว่าแต่ว่าผมเฮ็ดเป็นได้บ่พี่น้องเกิดมาผมบ่เคยเฮ็ดคือกันดอก ครั้งแรกในชีวิตคือกันพี่น้อง เปลี่ยนสไตล์เนี่ยถ่ายแต่รถแต่ทางเลย <laughs> ทอดกล้วยลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่ง กล้วยกำลังเฮิมครับ นี่ กำลังห้ามมาแล้วกำลังสุกแน่บ่สุกแน่ครับ เป็นปลูกกล้วยไว้หลังบ้านครับพ่อกับแม่ครับ ก็เลยเอามาให้ แต่สุกหลายสิกินบ่ทันเนาะ นี่ผมปอกแช่น้ำเกลือไว้ได้พี่น้อง แช่ไว้อย่างที่ผมหูจักคือกันครับเราต้องแช่ไว้เถอะยามันดำ <laughs> เกลือหลายก็เลยแช่ไว้พี่น้อง คิดว่ามันสิบ่ดำนั่นแหละแต่ว่าก็บ่ดำไม่ดีนะครับ สูตรเดียวกับปีครับ บ่ดำนะครับ เอาเบิ่งนะได้หมดนะ ขาวดีป่ะสูตรได้ผลมาเปื่อย ขาวดีดีพี่น้องแช่น้ำเกลือครับ ลองมาใส่เบิ่งได้พี่น้องสูตรมั่วๆ <laughs> สูตรไม่มีอาจารย์ครับ <laughs> ทดสอบลองมือ ใส่ถุงมือจังหน่อยพี่น้องโอ้ยมือสีดำ ยางกล้วยครับ เดี๋ยวเขาเบิ้งครับ บอกจังหน่อยก็พี่น้องมันยาวเกินไปครับ โอ้ไม่ได้ไปใส่บ้านใส่พี่น้อง ลูกสาวมากินแกงหน่อไม้ค้างครับ มึงแกงหน่อไม้พี่น้องเห็นจะแซ่บปะ เก่งนี่กินแกงหน่อไม้ย่างมักได้พี่น้อง หน่อไม้หลังบ้านครับ เอาแกงแล้วไม่ไม่ไอออกทวนๆค้นด้วยลูกค้นไอขึ้นด้วยไอออกทวนๆพี่น้อง แกงไม่ไม่สดด้วยไม่ได้ซื้อครับแกงเองครับ ผมก็ปอกกล้วยอย่างเดียวแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้ายังลูกสวัสดีจ้านะ สวัสดีค่ะนะ เดี๋ยวปอกซอยอยู่พี่น้อง ปอกว่าเป็นไม่ปอกแบบมีที่บาทนี้ ตลาด ปอกง่ายครับ มันอย่างหลายพอพี่น้อง อย่างกล้วย ใส่บ่ได้ถุงมือไม่ดำ ใส่เวลาแน่นอนเพื่อจะได้กินครับ กล้วยทอดกล้วยทอด โอ้ยาง สูงขาดแล้วตอนนี้ แตกแล้วทีนี้ ทอดออกมาเลี้ยงวุ้ยหุ้ยเราก็จะแค่หรือดำปื้อปื้อโอ้โหแจ๋วเลย <laughs> กินไม่ได้ ไม่ ไม่นะ ไม่ดำนะ เอาที่เฮ็ดเดียวไว้แบบนี้
โอ้
เอาวีเดียวพอเนาะ ดูวีนี่พอ วีนี่ก็น่าจะได้หลายอยู่กินไม่เบิดหรอก เดี๋ยวพอว่างแล้วเฮ็ดอีก ไอ้กินเก่งเนาะไหม บ้านสุดสวย
บอกกองแท้
ไอไอไอ
ไอ้นาชุดอ่ะ
เออ เจ๋วเจ๋ว มันไปมีถุงมืออีกว่าแบบ มูนไปเลยเอาไม่พอเลยไป ต้องได้เปลี่ยนแล้วแหละอย่างกล้วยทีเดียว ถอดเอาหม่อมหม่อมเขาเลย มันต้องย่านมากระเด็นตก บางทีครับถอดเบิดเบิดครับ เอาเว้ย อาจจะได้ จัดสุดจัดได้อยู่ได้อยู่
อืม
เริ่มเหลืองละเริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เป็นกล้วยทอดหรือกล้วยใหม่เท่านั้นครับ เหลืองอลามงามแท้ โอ้ยสีสันสดใส เอามุ้งกว้างไหมกล้องยังมุ้งแคบเลย
อ๋อไม่เห็น
กรอบโลดนะ นี่เขาไม่แม่ลูก มกระเด็นสูตรพ่อว่ามีกระเด็น
บัว
นี่จะเต้น
บัวเอาอย่า ระวังดิ
เสียพอเถอะ ก็จะได้ทีแล้วพี่น้อง เอ้ย แล้วก็เป็นกล้วยทอดจริงๆ นี่เอากล้วยใหม่หรือกล้วยทอดลูก
กล้วยใหม่
เอาพอดีใหม่วะ พอดีสุก
กล้วยใหม่กล้วยใหม่
มาตายแห้งเครียดนะครับ กล้วยทอดพ่อบ้านนะครับ ยังมาจะแซ่บหรือว่าแซ่บ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ สูตรมั่วๆครับ โอ้ยบกระเด็นเนี่ยเดี๋ยวพ่อบกระเด็นเยอะเนี่ยเริ่มพูดแล้วนะ เยอะ
บอย
โอ้ยเหลืออยู่เพียบเลย <coughs> รอสักพักครับ สิบนาที เริ่มจะกรอบแล้วครับ กรอบแล้วเราก็สิพักไว้แล้วพี่น้อง ไปลองซิมมากันสีประมาณใดกินได้ เขียวน้ำตาลราดเนาะพี่น้องมันนะโอ้ยแจ๋วเลย ใส่กะทิจักหน่อย <laughs> สุดยอด ทอดกล้วยสูตรแฮ็กบ่าวดอย ใส่กะทิพอไหมน้องแจ๋วเลย
โอ้
ใส่กะทิน้ำตาลเขียวใส่เนาะ
เป็นตากระเด็นแฮะ
บ่กระเด็น
โอ้บ่ไก่
เสียบแน่นอน
บ่ไก่ขนาด
เฮ้ยสุดจัดเลยแหละ
บ่ไก่บ่ไก่
เอาเบิ่งจักหน่อย ใกล้ละพี่น้องใกล้ละ โคเลโคเลโคเล โอ้เริ่มเริ่มกรอบๆไปแล้วนะครับ จับเบิ่งหูจักเลยตอนจักเบิ่ง เดี๋ยวค่อยไปถามเบิ่งตอนสุกพี่น้อง ถามเบิ่งกันตอนที่ออกมาเป็นสภาพเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้องใกล้ได้ทีแล้วครับ ทดสอบก่อนหมอแรกพี่น้อง สีสันใส่ได้ปะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างใต้ครับ ใกล้สิไหม้แล้วไหม้แล้วไหม้แล้ว โอ้กรอบแล้วกรอบแล้วกรอบแล้ว นี่สีสันก็สิประมาณนี้พี่น้องโอ้สวยงามอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดดีๆกัน ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง ทอดกล้วยฉาบครับ
เอากระทะไปเก็บก่อนเถอะ
เออ
ไฟอันยังลุกอยู่นะ
เดี๋ยวพี่น้องข้างกระทะไปก่อน ถ่ายไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมันไหม้ลงก่อน
ไฟฝั่งนั้น
เบิ่งสีสันนะครับสวยงามบ่
อ่ะ
งามบ่พี่น้องสีสันพอใช้ได้บ่ โอ้สีได้ที่เยอะ ก็บ่ได้มักก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งเด้อพี่น้อง
แจ๊ แจ๊
แชร์ครับ ไปเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีออกมาเปลี่ยนแนวพี่น้อง เฮ็ดคลิปนั่นมื้อเนี่ยลองเฮ็ดอาหารลองเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง